อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนและพุทธศาสนิกชนรวมถึงพม.ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมทราบมาว่าเขาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของน้องไนท์เนี่ยฮะเด็กชายนิรมิตเนี่ย มาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้รับความร่วมมือ จาก ผู้ปกครอง แล้วก็มีกลุ่มแอดมินมีทนายความเนี่ยคอยขัดขวางอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ เมื่อวันซืนเนี่ยก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปซึ่งทุกท่านคงจะเห็นในการไลฟ์สดของเขานะครับพอไม่ถูกใจก็ดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ157นะครับ ถูกผิดเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่เราทำณขณะนี้ต้นปฐมเหตุก็คือการที่เด็กคนหนึ่ง ชื่อน้องไนท์หรือเด็กชายนฤมิตนี่แหละครับ อ้างตนเป็นผู้รู้ธรรม โดยอ้างพระไตรปิฎกโดยอ้างว่าตนเองเนี่ยรู้เรื่องในพระไตรปิฎก แล้วอ้างตนว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิม เป็นอริยะชั้นอนาคามี แล้วก็เป็นอวตาร จากองค์เพชรนาคานาคราช แล้วมาสอนธรรมได้รับการมอบหมายจาก พระสักยมุนี อย่างที่ผมเคยแถลงไปแล้วก็ชี้เบื้องลึกเบื้องหลังจนเสร็จเนี่ย แล้ววันนี้สำนักพุทธเขาก็บอกว่าไม่มีนะครับไม่มีเรื่องการเชื่อมจิต วันนี้เนี่ยเราในฐานะที่ว่าเป็นมูลนิธิเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆในการไปแจ้งความดำเนินคดีที่กองปท.นะฮะที่กองปราบนะฮะแล้วก็บัดนี้เขาก็รับเป็นคดีแล้วนะครับกำลังสืบสวนสอบสวน ไม่มีมวยล้มนะฮะในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ในฐานะที่เราเนี่ยมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของพม.เนี่ยก็เกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็ก2546มาตราหลักๆคือ25 26นะฮะแล้วก็27มาตรา27เนี่ยเป็นมาตราที่ห้ามนำเด็กมาโฆษณาในการที่แสวงหาผลประโยชน์ปรากฏว่าในเรื่องของน้องไนท์เนี่ยมีการนำน้องไนท์เนี่ยมาโฆษณาโดยสร้างเป็นซีรีส์ตั้งแต่ 15 กรกฎาคม ปี 2564 ในเพจนิรมิตเทวาจุติและ TikTok เทวาจุตินิรมิตเทวาจุตินะครับ จนกระทั่งสร้างเขาเป็นเด็กพิเศษนะครับสามารถที่จะเชื่อมจิตได้เชื่อมจิตก็คือนำแสง สีทองจากพระองค์สักยมุนีมาสู่เขาแล้วก็ตัวเขาเองก็เชื่อมจิตไปยังผู้ปฏิบัติธรรมนั่นหนึ่งเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นที่สองก็คือเวอร์ชั่นที่สอนในสมาธิ ซึ่งทั้งสองเวอร์ชันนี้ไม่มีบัญญัติหรือไม่มีการสอนไว้ในพระไตรปิฎกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้แหละครับการที่ตัวเองอ้างว่าเป็นลูกพุทธเจ้า ก็ดีเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมก็ดีหรือว่าเป็นอนาคามีก็มีหรือว่าเป็น เพชรภัทรนาคานาคราชก็ดีเนี่ยเป็นการอวดอ้างอวดสรรพคุณเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้วิเศษแล้วได้มาซึ่งลาภสักการะนะครับแล้วก็มีการจัดอบรมประมาณ10 กว่าครั้งได้เงินได้ทองมาเสร็จแล้วก็ไปตั้งสถานปฏิบัติธรรมนะครับไอ้นี่เป็นการแสวงหาผลประโยชน์นะฮะในการเรี่ยไรก็ผิดพรบควบคุมการเรี่ยไรนะฮะเราจึงได้ไปแจ้งความ ในส่วนที่เป็นข้อหาผิดพระราชบัญญัติผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 5 นะฮะ ในส่วนของพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยมันก็เข้ามาตรา 27 นะครับที่เอาเด็กไปแสวงหาผลประโยชน์โดยการโฆษณาครับ มันมีบางช่วงบางตอนที่เด็กเนี่ยไม่ไหวนะครับได้มีการ เชื่อมจิตอีกอันนี้ก็เป็นการทรมานเด็กนะฮะเป็นการทรมานเด็กที่เป็นการใช้เด็กอันนี้ก็ผิดมาตรา 25 26 อีกนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพม.เนี่ย ผมก็เลยบอกกับท่านเลขาว่าท่านไม่ต้องไปแตะเรื่องพรบ คอมพิวเตอร์แต่เฉพาะเรื่องพรบคุ้มครองเด็ก 2546 พอนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่สำคัญเพราะว่า เด็กเสี่ยงการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน นำพรบนำข้อมูลอันเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็พรบควบคุมการเรี่ยไร มีการด่าทอนั่นคือผิดความผิดฐานหมิ่นประมาทและดูหมิ่น ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่ทางมูลนิธิและทีมงานเนี่ยเป็นผู้ทำแล้วก็เรายินดีที่จะ support ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายรวมถึงผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านพระไตรปิฎกเรามีเยอะนะครับในการ ให้กับพม.ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็อยากให้กำลังใจที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับว่าพวกท่านไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับไม่มีใครช่วยมูลที่ทนายกองทัพธรรมมีทนาย300กว่าคนมีผู้ทรงพระไตรปิฎก100กว่าคน นะครับยินดีให้ความช่วยเหลือ ถ้าหากว่าไม่มีคนไหนช่วยเรื่อง157เราก็มีทีมนักกฎหมายที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องนี้เยอะนะครับเพราะว่าเรามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงมายื่นหนังสือร้องเรียนนะครับยื่นหนังสือร้องเรียน ถึงพระท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอให้ตรวจสอบและดำเนินคดีกับนายพิทยะสุนยคณิตและนางสาวณัฐพรวงศ์ทวิชาติกับพวกผิดพระราชบัญญัติควบคุมคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 นะครับซึ่งเมื่อกี้ได้คุยกับท่านเลขาเรียบร้อยแล้วและก็อยากให้กำลังใจกระทรวงพม.ทุกคนนะครับว่า ท่าน ทำเลยครับเคสนี้เป็นชื่อเสียงหน้าตาของท่าน ถ้าท่านล้มเคสนี้ไม่ได้พม.ย่อยยับแน่ นะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นองค์กรพุทธผมในฐานะตัวแทนของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศยินดีให้ความร่วมมือกับพม.ถ้าพม.ขัดสนนักกฎหมายนักวิชาการเรายินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ ปะชะดะเราทำได้หมดครับก็อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนและพุทธศาสนิกชนทุกท่านทราบและก็อยากจะมอบ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับที่อยู่ในนี้ให้กับท่าน รัฐมนตรีโดยผ่านท่านเลขานะครับ ไปไว้เพื่อศึกษาและพิจารณาดูถ้าเห็นว่าเขากระทำความผิดนี้จริงก็ให้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษครับ